สวัสดีครับ เล็กแรปเตอร์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้เช่นเคยอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์พามาดูรถแร็ปสีแดงทั้งคัน เป็นตัว XLT สี่ ประตู ราคา เก้าแสนสองพัน บาท คันนี้เลยครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ หก สปีด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แต่งยังไงเดี๋ยวไปดูทีละชิ้นนะครับ วันนี้ผมใส่ชุดเรียบร้อยหน่อยไม่ใช่แท็กซี่นะครับ เป็นฟอร์ดนะครับ เป็นเสื้อฟอร์ดเดี๋ยวไปดูของแต่งทีละชิ้นเลย กระจังหน้าแน่นอน ทรง Raptor X แบบนี้เลย FORD เป็นฟอร์ดใหญ่ สีดำเนื้อทรายแบบนี้ขลิบด้วยตัวสีแดงแบบนี้เลยครับ แล้วก็ไฟสิวปกติจะไม่มีก็คือลูกค้าคือพี่วันวิสาติดเพิ่มเป็นไฟสีขาว จะเป็นไฟเดียวกับมัสแตงไฟมัสแตงจะเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับ จะทำงานร่วมกับตัวไฟสิวแบบนี้เลย กันชนหน้าใหญ่ๆนี้เรียกว่าของ Hamer นะครับ เป็นตัว King Series ตัวท็อปเลยก็คือจะมีห่วงโอเมก้าแบบนี้ มี สอง ฝั่งสามารถใช้ลากจูงได้จริงนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Hamer แบบนี้เลยแดงๆ เราสามารถทำเป็นสีดำก็ได้นี่แล้วแต่สไตล์นะครับ แล้วก็รูใส่เซ็นเซอร์ด้านหน้า สามารถติดตั้งเพิ่มได้ สี่ จุดแบบนี้ เผื่ออนาคตนะครับ ใครอยากติดตั้งเซ็นเซอร์ก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้ แล้วก็จุดเด่นก็คือจะมีไฟ double light แบบนี้นะครับ เป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอกฝั่งละ สอง จุดนะครับ ก็คือเวลาเปิดไฟหรี่ก็จะทำงานแบบนี้เลย แล้วก็ไฟตัดหมอกจะอยู่ดวงใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเสริมนิดนึง แข้งด้านล่างจะใช้เป็นแข้งเดิมก็คือสามารถเลือกทำสีได้ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงก็คือ wrap แดงทั้งคัน ก็เลยทำเป็นแข้งสีแดงแบบนี้ แล้วก็ห่วง ตัวนี้ใช้ลากจูงได้จริงก็คือยึดกับตัวแชสซีเลยจะแข็งแรงมาก ใช้ได้ทั้งข้างล่างข้างบนแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ต่อมาเดี๋ยวมาดูสกู๊ปด้านบนทรงนี้เรียกว่าทรงฟิตนะครับ รถเดิมๆเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินคือคันนี้ wrap เป็นสีแดงทั้งคัน สกู๊ปทรงฟิตแบบเต็มหน้าบานเป็นแร่สีแดงครับ แล้วก็รองพื้นด้วยตัวสีดำด้าน เป็นทรงเต็มหน้าบานแบบครีบฉลามโหดๆแบบนี้เลย แล้วก็ไฟหน้าไฟหน้าตัวนี้แน่นอนเรียกว่าทรงมัสแตงเป็นไฟมัสแตงแบบสาม step daylight คันนี้พี่วันวิสาเลือกเป็น daylight นวลก็คือจะมี สอง แบบ แบบวิ่ง step กับไฟนวลอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นไฟนวลจะเป็นเส้นเดียวยาวๆแบบนี้เลย แล้วก็มี สามใบพัด ทำเป็น Blue Eye นะครับ คันนี้ไฟเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วตัว XLT เพิ่ม Daylight เข้ามา มีวงแหวนเรียบร้อยนะครับ สติกเกอร์ด้านข้างเดี๋ยวไปดูด้านข้างกัน ตรงนี้ก็คือทำเป็นสีดำขลิบกับตัว wrap สีแดงแบบนี้เลย แล้วก็ซุ้มล้อตัวนี้พิเศษอีกแล้ว เป็นตัวซุ้มล้อขนาด เก้า นิ้วลายฟันเฟืองแบบนี้เลย เป็นสีดำด้านนะครับ ส่วนมากจะเห็นเป็น หก นิ้ว คันนี้ก็คือเน้นโหดก็เลยเป็นซุ้มล้อเต็ม เก้า นิ้วแบบนี้ ส่วนตัวแม็กนะครับ เป็นแม็กมาเวล เป็นลายมาเวลนะครับของ B Protect จะเป็นสีดำขลิบด้วยแดงออกด้านๆแบบนี้ ขอบ ยี่สิบ นะครับ ส่วนตัวยางเป็นยาง all terrain ของค่ายโอตานิครับ ก็คือแบรนด์ดี ระดับหนึ่งกลางๆ ถือว่ามาตรฐานเลยตัวยาง สามสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยาง all terrain ก็คือวิ่งได้ทุกสภาพถนน คันนี้ยกทั้งหมด สาม นิ้วดูปีกนกกันก่อน ปีกนกแน่นอนเป็นของ Profender แดงๆ แบบนี้เลย ส่วนตัวโช้คสามารถใช้โช้คเดิมได้ก็คือ Modify เพิ่มไปอัดแก๊สเพิ่มก็คือใช้ได้เลย วิ่งดีดูดถนนแน่นอน ต่อมานะครับก็ด้านข้าง wrap แดงทั้งคันจะเป็นสติกเกอร์ลายเสือ เสือจะเป็นสีส้มขาวเทาแบบนี้ตัดกับตัวสีแดงเด่นแน่นอนเวลาขับมาเราต้องมองเสือก่อน แล้วก็มีโลโก้ Saber Tiger นะครับ อันนี้ก็คือสีดำตัดกับตัวสีแดงแล้วก็มีรูปโซ่แบบนี้เลย ก็คือรายละเอียดคันนี้เยอะพอสมควรในการ wrap ใช้เวลานิดนึง แต่สวยแน่นอนแล้วก็ชุดครอบเรียบร้อย ครอบเบ้ารองมือจับฟิล์มเป็น หกสิบ ทั้งคัน กันสาดราวหลังคาติดให้แน่นอน เหมือนเดิมก็คือเป็นแบบนี้เลย ตามโปรจะติดให้ชุดพื้นฐานแบบนี้ทุกคัน แล้วก็บันไดข้างมาจากโรงงานแบบนี้เลยครับ เป็นสีดำใช้ได้เลย แล้วก็ roll bar ตรงท้ายจะเป็นของ Outlander มีโลโก้ Outlander เขียนแบบนี้เลย อ่า สังเกตง่ายๆตรงนี้แล้วก็จะมีรูใส่ตะแกรง ถ้าเป็นของ ที ที วาย ก็คือจะเป็นคู่แข่งกัน แล้วแต่สไตล์การแต่ง อันเนี้ยลูกค้าเลือกเป็นใส่ตะแกรงก็เลยเลือกเป็น Outlander ก็คือสามารถติดตะแกรงด้านบนเป็นแบบนี้ได้ ตะแกรงก็เป็นของ Outlander เช่นเคยนะครับ แบบนี้มีโลโก้อยู่ด้านบนชัดเจนก็คือเต็นท์อะไรก็สามารถผูกรัดได้ อ่า เดี๋ยวมาเสริมด้านท้ายตรงนี้นิดนึง ตรงนี้จะ wrap เป็นดำตัดกับตัวสีแดงนะครับ ส่วนโลโก้เนี่ยเลือกได้ เราอยากได้แบบไหนสามารถเลือกได้เลย แล้วก็คันนี้ทำเป็น Ford สี่คูณสี่ แบบนี้นะครับ Off-road แล้วก็ อาร์ บี เราสามารถเลือกฟอนต์ได้อยากได้เป็นแบบไหน ส่วนไฟท้ายแน่นอน ถ้ามีไฟ Mustang ไฟท้ายต้องทอรัด เป็นรมดำแบบใบพัดสามขีดแบบนี้ หรือว่าไฟปีกผีเสื้อแล้วแต่เรียกจะรมดำเรียบร้อยแล้วก็ครอบไป อย่างนี้เรียกว่าไฟทอรัดนะครับ ใครอยากได้แคปมาได้เลย แล้วก็ด้านท้ายจะเป็นดำทั้งแผ่นโหดๆแบบนี้เลย รายละเอียดเยอะอย่างที่ผมเคยบอก Ford แล้วก็ลายโซ่ อันนี้คือเราเลือกได้ทุกจุดเลยนะ อยากได้แบบไหน Ranger เดิมๆจากโรงงานจะมีอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้เราติดเพิ่มเป็นสีแดง แล้วก็ wrap ปิดไปทั้งแผ่นเลยโลโก้เดิมจะยังอยู่นะครับ แล้วก็มีลายเสือแบบนี้ติดอยู่ก็คือมีเสือทั้งด้านหน้าด้านหลัง ส่วนกันชนท้ายเป็นของ จี ดี ดี เป็นตัวท็อปของค่าย จี ดี ดี เช่นกัน ทรงคล้ายๆ Hummer เลย ไฟบาร์จะมีสองฝั่งเป็นรูปตัว G แบบนี้ เซ็นเซอร์ตัว XLT มีอยู่แล้ว แต่ตัวกันชนท้ายจะมีรูให้ใส่เสริมเข้าไป ก็สามารถใช้ของเดิมได้ห่วงโอเมก้ามีให้เหมือนเดิมนะครับ มีสามารถใส่บอลลากได้ แล้วก็ไฟสองป้ายทะเบียน มีอยู่แล้ว ตัวนี้ XLT ราคา เก้าแสนสองพัน บาท เฉพาะราคาตัวรถ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในตัวนี้นะครับ แน่นอนตัว XLT จะเป็นธีมสีดำ เบาะหนังก็จะเป็นสีดำ ร้อยด้วยด้ายสีเทาบางๆ แบบนี้เลยสวยงาม แล้วก็ดูตรงไฟหน้าอีกที ไฟหน้าจะเป็นไฟออโต้นะครับ สามารถปรับขวาเป็นไฟออโต้ได้ มี daylight แล้วก็ไฟตัดหมอก ส่วนกระจกพับไฟฟ้านะครับ ก็คือปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเลย พวงมาลัยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไฟฟ้าแน่นอน มี cruise control แล้วก็ฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็การโทรออกทั้งหมดนะครับ ส่วนหน้าจอกลาง แปด นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย Bluetooth ถ้าเราติดกล้องก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวนี้ได้เลย แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสอง เป็นดีเซล แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ก็คือแรงเลย ใส่เป็นชุดเหล็กทั้งคันแบบนี้ wrap สีแดงโหดแน่นอน ใครอยากแต่งแบบนี้นะครับ ลองทักมาได้ทางเพจ Raptor ใครอยากได้สีแดงตอนนี้รถไม่มีแล้ว ถ้าอยากได้แบบนี้ต้อง wrap เอา ใครดูคันนี้ไม่สะใจเดี๋ยวไปดูกันอีกที คันนี้นะครับเป็นรถพี่วันวิสานะครับใครชอบแบบนี้แคปมาหรือว่าพิมพ์มาได้ว่าชอบคลิปที่เท่าไหร่สำหรับวันนี้นะครับใครอยากแต่งแบบไหนลองทักเข้ามาได้ทางเพจเล็กแรปเตอร์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอตัวก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ